สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอัปเดตสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูซิว่าความเปลี่ยนแปลงของชาวราศีตุลจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณ แม่หมอจะพูดสองพลังงานนะ พลังงานแรกคุณเป็นคนดื้อคนหนึ่ง <laughs> คุณเป็นคนที่แบบเหมือนกำลังไฟแรงอะ เหมือนกำลังที่ช่วงช่วงอายุหรือ หรือความคิดอะไรทำรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ไฟแรงไม่ได้กลัวสถานการณ์อะไรเลย แต่มีพลังงานอยู่พลังงานหนึ่งอะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นคุณแม่ เขาคอยบอกคุณอยู่เสมอว่าให้ใจเย็นๆนะลูก เออหรือว่าสามีหรือว่าภรรยาอะไรก็ได้ที่ที่ที่เขามีวุฒิภาวะมากๆอ่ะเขาเป็นห่วงอ่ะผู้ใหญ่อ่ะ เขาเป็นห่วงว่า คุณจะเจอปัญหาในอนาคตถ้าถ้าขืนใจร้อนเกินไป มันมีความเสี่ยงในการใช้ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงนี้แล้วก็มีคนเป็นห่วงประมาณนี้นะคะหรือถ้าสลับพลังงานกันคุณก็กำลังเป็นห่วง คนที่เขามีวุฒิภาวะที่เอ่อยังไม่มากพอเขายังดื้ออยู่คุณอาจจะห่วงลูกคุณคุณอาจจะห่วงคนที่ ที่คุณรัก ที่คุณแคร์เขาอยู่ก็ได้แต่เขารู้สึกว่าใจร้อนเขารู้สึกไม่ฟังใครเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูซิว่าแล้วความเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีตุลเป็นยังไงกันบ้างคะ ความเปลี่ยนแปลงของชาวราศีตุล แม่หมอบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลรู้สึกเบื่อเบื่อไหมรู้สึกเซ็งๆกับสถานการณ์เนาะมันมีเรื่องอะไรที่เข้ามานะให้ให้คุณได้คิดอ่ะ ให้คุณได้คิดแก้ปัญหาแต่คุณรู้สึกว่าคุณคุมไม่ได้จริงๆ คุณเอาไม่อยู่คุณคุมสถานการณ์ไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แม่หมอเห็นถึงมีบางคนนะ ที่เขาพยายามที่จะ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณน่ะ ในเมื่อคุณเหนื่อยในเมื่อคุณเบื่อในเมื่อคุณท้อแท้กับสถานการณ์ทุกอย่างให้คุณสังเกตว่ามีบางคนที่เขาพยายามมาให้กำลังใจกับคุณ เขาพยายามที่จะมาปลอบประโลมใจคุณคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณไม่ได้สู้คนเดียวนะให้คุณสังเกตดีๆนะคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นคนที่เขาหวังดีแล้วเขาอยากที่จะแบ่งเบาความทุกข์แบ่งเบาปัญหา ให้กับคุณถึงแม้เขาจะแบ่งเบาปัญหาอะไรไม่ได้เขาก็อยากที่จะทำให้คุณได้มีความสุข หาสิ่งดีๆมาให้คุณอยู่เสมอๆความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเห็นเลยคุณจะได้เจอ คนที่มีบุคลิกอย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ แล้วทีนี้มาให้ไพ่ทาโร่นะคะ ช่วยแนะนำเพิ่มเติมไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับ ชาวราศีตุลบ้างคะ Strength เก้าไม้ แล้วก็เด็กถือถ้วย เดท ราชาถือไม้ ไพ่ทาโร่อยากบอกว่า ทุกปัญหานะ คุณลองคิดดีๆทุกปัญหามันมีทางออกเสมอสำหรับคุณอะ คุณเคลียร์ปัญหาทุกอย่างมาได้มากมาย ตอนนี้คุณอาจจะเบื่อว่าเออทำไมต้องเคลียร์อยู่เรื่อยๆอะทำไมจะต้องมีปัญหาให้ให้ต้องแก้อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่สิ่งที่ไพ่ออกมาไพ่อยากจะบอกว่ามันก็แค่ความรู้สึกชั่วป๊อปชั่วแป๊บของคุณเท่านั้นแหละเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณน่ะ ให้เจอปัญหาหนักขนาดไหน คุณก็ลุกขึ้นสู้กับชีวิตได้เสมอ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะเบื่อหน่ายอยู่บ้างอะไรบ้าง แต่คุณไม่เคยท้อแท้กับการใช้ชีวิตเลยอะ ในสิ่งที่แม่หมอเห็น คุณไม่เคยท้อแท้กับการใช้ชีวิตเลย มันเป็นอะไรที่ดี มันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นพรสวรรค์ของคุณ มันเหมือนเป็นสิ่งที่มันติดตัวคุณมา คุณสังเกตให้ดีๆนะ อะไรที่เขาว่าผ่านไม่ได้ไม่ได้อะถึงแม้คุณจะเหนื่อยอะไรขนาดไหน เออ คุณมาอยู่ในจุดๆนี้คุณลองมองที่คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว นั่นแหละคือพลังในตัวคุณ แล้วคุณก็สามารถผ่านมันไปได้ทุกอย่าง ดังนั้นคุณจะต้องเห็นถึงข้อดีของคุณให้ได้ ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่เห็นถึงข้อดีของคุณ คุณจะรู้สึกท้อแท้ คุณจะรู้สึกด้อยค่า ทุกอย่างในตัวเอง พลังงานลบๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอๆ ดังนั้นในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเปลี่ยนแปลงตัวเองซะ เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะคุณเป็นราชาถือไม้ ราชาผู้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหา ราชาผู้มี passion อยู่เสมอๆ สู้อยู่เสมอ ผู้ผู้ที่มีไฟ ในการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา เรื่องงาน เรื่องใดๆไม่มีใครสู้ได้ในการลงมือทำในการมี passion ในการที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่มีใครสู้คุณได้เลย จงจำเอาไว้ แล้วก็ณตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกเบื่อ ถ้าคุณรู้สึกท้อ ตอนนี้สภาวะของคุณเนี่ย ความคิดของคุณเนี่ย จะนำพาให้คุณกลับไปเหมือนคนที่ เอ่อ ยอมแพ้ต่อทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันแค่ความคิดอารมณ์เท่านั้น ความคิดมันมันสร้างขึ้นแล้วก็อารมณ์ไปแตะมือกับอารมณ์ทำให้มีความเศร้า มีความเบื่อหน่าย ดังนั้นมันไม่ใช่ตัวตนของคุณเลยนะ ในสิ่งที่ เอ่อไพ่อยากจะออกมา ตัวตนของคุณก็คือราชาถือดาบ เอ้ย ราชาถือไม้คนนี้ ที่เขาพร้อมที่จะลุก สู้กับอุปสรรคอยู่เสมอๆนะคะ ให้ให้จำไว้นะ เปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะนำพาซึ่งตัวตนของคุณที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม มาให้กับ คุณแน่นอน อ่ะ แม่หมอหยิบสำรับผิด แม่หมอจะหยิบสำรับนี้ ไพ่ Oracle มาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณบ้างค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่า ผ่อนคลายสบายๆ ปล่อยให้สถานการณ์มันไหลลื่น โฟลว์ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปพยายามที่จะให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ในตอนนี้ เพราะแม่หมอเห็นถึงการพยายามแล้วมันไม่ได้ไง ดังนั้นจะต้องปล่อยไปเรื่อยๆเลย สร้างพลังงานให้ฟินที่สุดสำหรับตัวเอง ไอ้ส่วนอื่นที่ควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะคะ แต่จง เอ่อ จับพลังงานของตัวเอง หันกลับมาใส่ใจตัวเองก่อน ทำจิตวิญญาณ ทำจิตใจของตัวเองให้อยู่ในความถี่ที่ดี อยู่ในความเสถียรให้มากที่สุดทางด้านสภาวะอารมณ์และจิตใจนะคะ บางครั้งอ่ะ คุณจะบอกกับใครเขาเนี่ย ในเส้นทางที่คุณเดินเนี่ย เขา เขามองไม่เห็นไง เขามองไม่เห็นในสิ่งที่ ที่คุณเห็นน่ะ ดังนั้นคุณจะไปบอกว่า เฮ้ย นี่มา มาตรงนี้สิ ที่ฉันเห็นเนี่ยมันคือ มันคือเรื่องที่ดีนะ ถ้าเขามองไม่เห็นนะ เขาไปเห็นดีเรื่องอื่นน่ะ คุณก็บังคับใครไม่ได้ ดังนั้นคุณจะต้องเดินหน้าต่อในเส้นทางที่คุณคิดว่ามันถูกต้อง ในเส้นทางที่มัน ที่ ที่มันเป็นตัวตนของคุณที่สุดอ่ะ และมันตอบโจทย์คุณที่สุด มันนำพาคุณให้ไปอยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุด ทุกน้อยที่สุดอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องเดินเส้นทางนั้นมากกว่าที่จะเดินตามผู้อื่นนะคะ ในสิ่งที่ไพ่ออกมา แล้วก็อีกหนึ่งใบ ออกผจญภัย ออกผจญภัยเลย ไม่ต้องกลัว คุณต้องกล้าที่จะเสี่ยงเดินหน้า เพราะว่าคุณจะต้องใช้สัญชาตญาณและหัวใจนำทาง ถ้ากลัวนู่นกลัวนี่ ถ้ามีสิ่งนั้นสิ่งนี้มันมาลังไว้อะ มันเหมือนคุณจะได้ คุณจะไม่ได้เจอกับความสำเร็จที่คุณต้องการ ดังนั้นคุณจะต้องมี passion คุณต้องเริ่มใหม่แล้วนะ คุณต้องเริ่มมี passion ใหม่ ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณสามารถที่จะทำมันได้ดีที่สุดได้ คุณก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ แล้วขับเคลื่อนตัวคุณไปก่อน โดยที่ยังไม่ต้องบอกใครก็ได้ คุณทำให้เขาเห็น คุณทำให้เขาเห็นว่า เออ คุณทำแล้วมันดีนะ คุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะ แล้ววันหนึ่งอ่ะ เขาจะหันกลับมามองคุณเอง วันหนึ่งเขาจะหันกลับมาประทับใจในตัวคุณว่า เออ เขาทำได้นะ คุณทำได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เอาแบบนั้นเลย ให้ ให้เป็นในรูปแบบของการที่ปฏิบัติ ปฏิบัติในตัวคุณนี่แหละ เป็นการสอนผู้อื่นที่คุณอยากที่จะให้เขารู้สึกดีหรือมาในเส้นทางที่มันดีแบบที่คุณรู้ที่คุณเห็นน่ะ ปฏิบัติไปก่อน ทำไปก่อน ทำให้มันดีที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จให้เขาได้เห็นนะคะ แล้วก็แม่หมอมีไพ่อีกสำรับหนึ่ง สำรับนี้นะคะ หนึ่งใบนะคะ แนะนำเพิ่มเติมให้กับชาวราศีตุลนะคะ การที่คุณไม่เหมือนคนอื่นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ไพ่ออกมา support กันมากๆเลย คุณอาจจะเดินบนเส้นทางที่คนอื่นเขาไม่ค่อยเดิน อาจจะมีความคิดแบบที่คนอื่นไม่ค่อยคิด ก็ไม่ใช่ว่า คุณจะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้นี่ ก็ในเมื่อคุณไปทำตามความคิดคนอื่นไม่ได้อะ คุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเองให้มัน ให้มันดีที่สุด แล้วเอาความเป็นตัวของตัวเองที่ ที่คุณมีศักยภาพนี่แหละ มาเป็นสิ่งที่สามารถใช้ประโยชน์ให้กับตัวคุณเองได้ เพราะความต่างแม่หมอเห็นถึงคุณค่านะ ความต่างเนี่ยมันทรงคุณค่า เพราะมันจะไม่มีอะไรที่เหมือนกันเนี่ย เหมือน เหมือนของที่มัน limited มันมีไม่ค่อยเยอะอะ คุณเข้าใจไหม คุณเป็นคนที่ ที่อาจจะมีเพียงหนึ่งเดียว ใน ในอำเภอ ในหมู่บ้าน ในตำบลอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องจับเอาความพิเศษตรงนั้นแหละ มันจะต้องมีอะไรที่พิเศษสิ เพราะว่าทำให้ความคิดของคุณมันดูแตกต่าง การกระทำหรืองานหรืออะไรก็ได้เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จจากความแตกต่างที่แม่หมอเห็นนะคะ ก็แม่หมอก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ